สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ พามาพบกับหนึ่งคันที่น่าจะคุ้มค่าที่สุดเลยนะครับสำหรับคันนี้ จะเรียกว่านางฟ้ายังอยู่ก็จริงนะครับ เป็น Camry นะครับ ปี สองพัน ตัวท็อปสุดนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนนะครับ ลงล้อเป็นตัวน่าจะปี สองพันหก สองพันแปด นะครับ ล้อตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ใครมีเงินในกระเป๋าทดสอบทุบกระเป๋าดูเลยนะครับ ตับตับตับ ราคาที่เปิดมานะครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ขอย้ำว่าแค่ หกหมื่น เท่านั้นนะครับสำหรับรถคันนี้ และเริ่มแรกออกมานี่ก็ประมาณสัก หนึ่งล้านกว่านะครับ ถ้าจำไม่ผิด สมบูรณ์นะครับ สวยงามเอาไปใช้งานนะครับ ทรงนี้เป็นทรงไม้บรรทัดนะครับ ท้ายไม้บรรทัดนะครับ เขาเรียกกันแบบนั้น สนใจติดต่อสอบถามนะครับ มีเบอร์โทรช้าไม่ได้นะครับ อดแน่นอนนะครับ คันนี้ดูรถที่นนทบุรีนะครับ ราคานี้สามารถซื้อได้เลยไม่ต้องต่อรองนะครับ ผมว่า โอ้โห สวยมากนะครับ สมบูรณ์ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหน เขาการันตีมาแล้วนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ถ้าใครชอบ โอ้ เดิมจริงๆนะครับ ขอบอกเลย ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ต้องรีบไปดูนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยไว คู่หน้านี้นะครับ เป็นโอ้ คู่หน้าเบาะปรับไฟฟ้านะครับ โอ้โห สมบูรณ์ หรูหราในราคา หกหมื่น บาท หาได้ที่ไหนครับ ถ้าใครกลัวว่ามันจะกินน้ำมันไม่กินหรอกครับ ถ้าเราไม่ใช้เยอะ ฮ่าฮ่า ถ้ามันกินก็เอาไปติดแก๊สเลยครับผม ผมชอบติดแก๊ส เพราะรถผมก็ติดแก๊ส ประหยัดดี เอาละครับ ลองชมกันนะครับ ถ้าชอบในราคาแบบนี้นะครับ ดูแลง่ายนะครับ อะไหล่พอมีนะครับ หาง่าย เขามีคลับนะครับ เราเข้าไปสิงในคลับ เราก็จะได้ความรู้มานะครับ Camry ขับนั่นเองนะครับ ก็หามาให้นะครับ ใครชอบไม่ชอบ พร้อมไม่พร้อมตัดสินใจได้เลย ราคาแบบนี้ สวยๆแบบนี้ หรูหรานะครับ ในราคา หกหมื่น บาทจะหาได้ที่ไหน ลืมแท็กซี่เอาติดปลดป้ายไปได้เลยนะครับ คันนี้ขอบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครมีเงินช่วยไปซื้อแทนผมที ผมไม่มีเงิน ฮ่าฮ่าฮ่ารอชมพี่น้องซื้อมาก็พอครับ มาดูด้านหน้านะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ อ่า ราเบลโรงงานซ้ายขวา โอ้ สมบูรณ์ครับ น่าสนใจ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ รถแบบนี้ราคาแบบนี้มันคุ้มที่สุดแล้วนะครับ ในราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อือหือ สุดจริงๆ เจ้าของบอกว่าขอแล้วอย่าต่อเลยนะครับ ราคานี้จัดให้เลยเต็มที่ ลองคำนวณดูนะครับ สภาพรถแบบนี้ได้รถคลาสนี้เอาไปใช้งานมันมันคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ กดแชร์กดไลค์กดดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดรับชมและกดติดตามนะครับ ครับถ้าชอบโทรเลยนะครับ ช้าไม่ได้รถอยู่นนทบุรี สวัสดีครับ